กลุ่มพลังชั้นนำที่เทียบเท่ากับเจ็ดตระกูลใหญ่คืออูเหมินวิธีการฝึกฝนของพวกเขานั้นโหดร้ายอย่างยิ่งไม่เพียงแต่มีศาสตร์พิษในการฝึกกระดูกแต่ยังมีศาสตร์มืดที่บูชายันมนุษย์มีชีวิตลูกศิษย์ของอูเหมินคิดว่าการยกชื่อตระกูลของพวกเขาขึ้นมาเยาวชนคนนี้ต่อหน้าต่อตาจะยอมจำนนอย่างแน่นอนแต่ไม่คิดว่าด้วยเหตุผลนี้เจ็ดปราชญ์กลับส่ายหัวด้วยท่าทางเหยียดหยันไม่เคยได้ยินมาก่อนนี่ทำให้ลูกศิษย์ของอูเหมินทั้งหมดรู้สึกผิดแม้แต่อูเหมินยังไม่เคยได้ยินหรือว่าชายหนุ่มคนนี้ไม่ใช่นักเต้นเลยหนึ่งในนั้นมองไปที่เพื่อนข้างๆลองทดสอบความสามารถของเขาดูก่อนถ้าเป็นคนธรรมดาก็ฆ่าเลยเพื่อนคนนั้นไม่พูดอะไรถือดาบโค้งเข้าใกล้แต่เขาก็ไม่ประมาทไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครหมีดำตัวใหญ่สูงถึงสี่เมตรที่อยู่ตรงหน้าก็สร้างความกดดันได้อย่างมากถ่านหินจ้องมองผู้บุกรุกและส่งเสียงเตือนทันใดนั้นผู้บุกรุกกระโดดขึ้นและฟันดาบโค้งลงมายังไม่ทันที่คุณจะลงมืออุ้งเท้าของเหมยฉิวก็พุ่งออกมาอย่างรวดเร็วเร็วมากซึ่งดูขัดกับร่างกายขนาดใหญ่ของมันสีหน้าของผู้ทดสอบเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่ก็ไม่ตื่นตระหนกใช้ดาบปัดป้องอุ้งเท้าของหมีดำเสียงดังปังดาบโค้งนั้นถูกเมี่ยวฉิวตบหักเป็นสองท่อนระยะห่างที่ตกลงบนผู้มาเยือนเขาถูกกระแทกออกไปในทันทีหลังจากนั่งลงบนพื้นปากของเขาก็มีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมากร่างกายสั่นสะท้านสองสามครั้งก็หยุดนิ่งคนของอูเหมิงที่อยู่ตรงข้ามไม่คิดเลยว่าปรมาจารย์ระดับฮวาจิงจะถูกหมีดำตบตายด้วยเพียงหนึ่งฝ่ามือทั้งสี่คนที่เหลือฟื้นคืนสติพวกเขารุมโจมตีคุณทันทีถ่านหินคำรามและอยากจะสู้ต่อแต่คุณกลับใช้พลังแพนด้าและโยนมันไปข้างหน้าอย่างง่ายดายแพนด้าเหล่านี้ได้รับพลังเสริมและแข็งแกร่งขึ้นในทันทีภายใต้การควบคุมของคุณพวกมันพุ่งไปยังทั้งสี่คนพวกเขายังไม่ทันวิ่งมาถึงหน้าคุณหน้าผาก็ถูกแช่แข็งทะลุวิ่งไปได้สองก้าวก็ล้มลงกับพื้นผู้เฒ่าอูเหมินที่อยู่ไม่ไกลจากนั้นเห็นเหตุการณ์นี้ใบหน้าไม่เหลือความสงบอีกต่อไปวิญญาณลอยออกจากร่างรีบวิ่งไปในทิศทางตรงข้ามด้วยความเร็วสูงสุดคุณอ้าปากเปล่งเสียงคำสั่งทันใดนั้นร่างของผู้อาวุโสอูเหมินก็ขยับไม่ได้คุณขี่ถ่านหินมาอย่างสบายๆต่อหน้าเขาหลังจากนั้นพูดเบาๆว่าฉันถามคุณตอบผู้เฒ่าอูเหมินพยักหน้าเหมือนตำถั่วคุณพูดชื่อสมุนไพรวิเศษห้าชนิดติดต่อกันคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับสมุนไพรวิเศษทั้งห้านี้ไหมถ้ารู้ที่อยู่ของแม้แต่หนึ่งชนิดฉันจะไว้ชีวิตคุณผู้เฒ่าอูเหมินเหงื่อแตกออกมาอย่างต่อเนื่องใช้สมองทั้งหมดเพื่อคิดสักพักเขาพูดขึ้นมาว่ากระดูกชิ้นนี้ฉันรู้จักหลายปีก่อนเคยอยู่ในมือของหมอผีเก่าแต่ตอนนี้เวลาผ่านไปหลายปีแล้วฉันไม่แน่ใจว่าหมอผีเก่าใช้มันไปหรือยังและไม่นานหลังจากที่เขาได้กระดูกมาเขาก็หายตัวไปคุณอยากถามไหมนอกจากกู่เติงแล้วพวกคุณที่วูเหมินมีสมบัติอื่นอีกไหมเยียนเหวินผู้เฒ่าวูเหมินรู้สึกประหลาดใจชายหนุ่มคนนี้คิดจะปล้นวูเหมินหรือถ้าเป็นเช่นนั้นก็ยิ่งดีไปใหญ่แม้ว่าจะมีพลังระดับปรมาจารย์ถ้าคิดจะทำอะไรกับวูเหมินก็ต้องไม่มีทางกลับไปเขาพูดอีกครั้งนอกจากเถาโบราณแล้วอูเหมินยังมีสมบัติอื่นๆอีกแต่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเทียบได้กับกู่ถงหลังจากฟังแล้วท่านก็มีแววตาที่แปลกไปพวกท่านอูเหมินนอกจากกู่เถิงและยาวิเศษทั่วไปแล้วน่าจะมีสิ่งสำคัญอื่นๆอีกหลังจากฟังแล้วหน้าของผู้อาวุโสอูเหมินก็เปลี่ยนไป เขาพูดทุกอย่างที่รู้โดยไม่ปิดบัง คิดจะฆ่าตัวตาย ข้ออ้างนี้ดูจะห่วยแตกเกินไปหน่อย เห็นคุณยกมือขึ้นแล้ว ท่านผู้อาวุโสอูเหมินรีบพูดขึ้นว่า ท่านผู้อาวุโสจะช่วยคำนวณให้ไหม คุณวางมือลงแล้วมองเขา บอกให้เขาพูดมาเร็วๆ ท่านน้อยอูเหมินของเราต้องการฝึกฝน ต้องการเด็กที่เกิดในวันที่หนึ่งมกราคมจำนวนมาก เด็กที่เกิดในวันที่หนึ่งมกราคม เมื่อสามวันที่แล้ว มีคนนำเสนอลักษณะเฉพาะ ที่ตรงกับเด็กหญิงคนหนึ่งอย่างสมบูรณ์ ท่านชายน้อยดีใจมาก และให้กระดูกอูเหมินเป็นรางวัล คนที่พบเด็กหญิงคนนั้นก้าวเข้าสู่ระดับอูหวัง กังวลว่าคุณอาจไม่เข้าใจความหมายของเขา ผู้อาวุโสอูเหมินจึงเสริมอย่างอ่อนโยน ทั้งอูเหมินนอกจากเถาโบราณแล้ว สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดคือกระดูกและเอ็นที่ได้รับการเพาะเลี้ยงมาอย่างดีทั้งสามชิ้น ทันใดนั้นก็คิดถึงบางสิ่ง จึงถามเด็กหญิงที่ถูกมัดไว้บนเส้นด้าย ว่าอายุประมาณ แปดถึงเก้า ขวบหรือไม่ คนที่พาเธอมาถวายให้กับท่านน้อยของอูเหมิน คือแพทย์แผนโบราณที่มีนิสัยแปลกๆ อาจารย์อูเหมินรู้สึกดีใจ คุณก็รู้จักอาจารย์ใหญ่คนนั้นด้วยหรือ นั่นมันเหมือนน้ำท่วมใหญ่เลย เสียงยังไม่ทันจบ อาจารย์อูเหมินก็รู้สึกว่าอากาศรอบตัวเย็นลงอย่างรวดเร็ว ทำให้เขารู้สึกเหมือนตกอยู่ในห้องน้ำแข็ง เห็นคุณที่เคยสงบนิ่งอยู่ตลอดกลับเปลี่ยนเป็นเย็นชา เหตุผลที่คุณรู้สึกดีกับหลัวหลัว ไม่เพียงเพราะเขามีหลักฐานทางจิตวิญญาณ ที่คุณมองว่าเป็นคนประเภทเดียวกัน ที่สำคัญกว่านั้นคืออาจารย์ของคุณ โยกวง ก็เหมือนกับลัวลัว เป็นหลักฐานที่ใกล้จะสูญพันธุ์ ในอดีตคุณไม่ได้ช่วยเขาและเสียใจมาตลอด คุณถามด้วยเสียงเย็นชาว่าอูเหมินอยู่ที่ไหน ผู้อาวุโสอูเหมินไม่กล้าซ่อนเร้นแม้แต่น้อย เขาชี้ไปยังยอดเขาที่สูงที่สุดแล้วพูดขึ้น ยอดเขานั้นคือที่ตั้งของประตูอูเหมิน เสียงพูดเพิ่งจบลง เธอก็ลอยขึ้นกลางอากาศแล้วก้าวออกไป เหมือนกับดาวตก พุ่งไปยังยอดเขาที่ตั้งของประตูอูเหมิน อาจารย์ของประตูอูเหมินกลืนน้ำลาย บินกลางอากาศ เขาไม่เคยได้ยินวิธีการอันโหดร้ายเช่นนี้มาก่อน แม้ว่าผู้เต้นจะมีพลังวิเศษสูงส่งเพียงใด แต่ก็ไม่สามารถบินได้ เขาก็ตระหนักขึ้นมาในทันที คราวนี้ประตูอูอาจจะเจอศัตรูที่ร้ายแรงแล้ว ขณะที่เขากำลังครุ่นคิดอยู่นั้น เมี่ยวฉิวก็จ้องมองคนตรงหน้าอย่างไม่วางตา หลังจากที่เธอได้รับพลังวิเศษจากคุณแล้ว ไม่ใช่แค่ตัวตลกอีกแล้ว แต่มีสติปัญญาเล็กน้อย เจ้านายจากไปอย่างรีบร้อน โดยไม่สนใจมนุษย์คนนี้ แต่ก่อนหน้านี้ เขารู้สึกได้ชัดเจนจากตัวเจ้านาย ความตั้งใจที่จะฆ่าอย่างรุนแรง บางทีเขาอาจจะพาเจ้านายไป เจ้านายจะต้องยินดีแน่นอน อาจจะได้รับรางวัลบางอย่าง ท่านอาจารย์อูเหมินสังเกตเห็น สายตาของหมีดำตัวใหญ่ตรงข้ามไม่ปกติ เขาวิ่งหนีทันที เช่นนี้คนหนึ่งกับสัตว์หนึ่งไล่ล่ากันในป่าดาบวิญญาณ ในที่สุดเหมยชิวก็ตามไม่ทัน ก้มหน้าดูเสียใจนั่งอยู่บนพื้น สิบกว่านาทีหลัง ประตูบ้านปรากฏขึ้นต่อหน้าคุณ สิ่งที่เรียกว่าประตูบ้านดูคล้ายป้อมปราการมากกว่า กำแพงสูงที่สร้างจากหิน เสาไม้แหลมสูงสาม เมตร ล้อมรอบประตูบ้านทั้งหมดไว้ อาคารก็ค่อนข้างเรียบง่าย แม้กระทั่งดูหยาบๆ ส่วนใหญ่เป็นบ้านที่สร้างจากกองหินขนาดใหญ่ คุณตกลงมาบนพื้น ห่างจากกำแพงสูงของประตูบ้านห้าสิบเมตร เดินไปอย่างสบายๆ บนกำแพงสูงมีหอคอยยามสองแห่ง หนึ่งในนั้นกำลังพนัน อีกคนหนึ่งกำลังดูโทรศัพท์ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่คลุมเครือ จนกระทั่งคุณเข้าใกล้ ชายคนนั้นวางโทรศัพท์ลง เขารู้สึกรำคาญที่ความสุขของเขาถูกขัดจังหวะ เขาตะโกนใส่คุณว่าออกไป ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่คุณควรจะมา ถ้าเดินเข้ามาอีกก้าวเดียวฉันจะสับคุณ คุณไม่สนใจ คุณเดินต่อไปข้างหน้าอย่างสงบ เพียงแค่ยื่นมือออกไปสัมผัส ประตูใหญ่ก็พังทลายลงมา ลูกศิษย์สองคนที่เฝ้าประตูมองกันและกัน ตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจและความกลัว หลังจากกลืนน้ำลายแล้ว ทั้งสองก็รีบวิ่งเข้าไปเชิญแขกเข้าไปข้างใน สำหรับคุณแล้ว พวกเขาเป็นแค่มดสองตัวเท่านั้น คุณไม่มีความต้องการที่จะเหยียบพวกเขาเลย คุณก้าวเท้าใหญ่เข้าไปในลานบ้านอูเหมิน แม้จะเป็นเพียงก้าวเดียว แต่ตัวคุณกลับปรากฏขึ้นห่างออกไปหลายสิบเมตร ทักษะที่น่าทึ่งนี้ทำให้ผู้เฝ้าประตูทั้งสองอ้าปากค้าง คนหนึ่งมองไปที่หลังของคุณ พูดว่านี่เป็นปีศาจมาจากไหนกัน หนึ่งฝ่ามือทำลายประตูบ้านอูเหมิน หนึ่งก้าวสามารถเดินไปได้หลายสิบเมตร ถึงจะเป็นหัวหน้าของอูเหมิน ก็คงทำไม่ได้ถึงขนาดนี้หรอก เพื่อนอีกคนรีบเตือน พูดเบาๆหน่อยเธอไม่อยากมีชีวิตแล้วเหรอ พวกเราที่เป็นเพียงเศษเล็กเศษน้อยไม่ควรพูดมาก ถ้าถูกพัวพันเข้าไปก็คงต้องตายแน่ ไม่นานหลังจากนั้นก็มีผู้เฒ่าอูเหมินได้ยิน เสียงดังวิ่งมาดูเหตุการณ์ นำเหล่าสานุศิษย์มาหาคุณเพื่อเป็นมังกร แต่พวกเขาไม่ได้รีบร้อนที่จะลงมือ เพราะคนที่กล้าเดินเข้ามาในบ้านอย่างองอาจ ย่อมไม่ใช่คนอ่อนแอ ภายในสองนาที คุณยืนอยู่หน้าห้องโถงของอูเหมิน ปล่อยพลังชั่วคราวออกไป ค้นพบว่าลมกลิ่นของหลัวหลัวอยู่ภายในวิหารนี้ เสียงโกรธและอ่อนโยนดังขึ้นภายในวิหาร ใครกันที่กล้ามองดูข้า ผู้ใหญ่ของอูเหมินรีบเข้ามารายงานขอให้ท่านผู้น้อยสงบความโกรธ เป็นเพียงคนเล็กๆที่หลงเข้ามาในที่นี้ พวกเราจะขับไล่เขาทันที นอกวิหาร ลูกศิษย์ของอูเหมินที่มารวมตัวกันมีมากขึ้นเรื่อยๆ ถูกล้อมรอบอย่างแน่นหนา มิตรภาพหรือการสอบถามเพื่อนร่วมทาง ไม่คุ้มค่าที่จะทำเรื่องใหญ่โตเพื่อคนคนเดียว ในสำนักของเรามีผู้เฒ่าห้าคน นอกจากผู้เฒ่าองค์ที่สามที่ลงเขาไป ผู้เฒ่าอีกสี่คนก็มาถึงที่นี่ ในเวลานี้ผู้เฒ่าองค์ใหญ่ของสำนักอูเดินมาด้วยสีหน้าที่เย็นชา เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาท่าน เมื่อกี้คุณสามารถเดินออกไปได้ แต่คุณได้เข้ามาในจุดของเราแล้ว ตอนนี้คุณอยากจะออกไปก็ทำไม่ได้แล้ว พี่น้องที่สองสี่และห้าร่วมมือกัน อย่าสร้างเสียงดังเกินไป จบให้เร็ว เพื่อไม่ให้กระทบกับเรื่องสำคัญของท่านชาย สามท่านอาจารย์ฟังคำสั่งและล้อมคุณไว้ สี่ปรมาจารย์หยินพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าเด็กหนุ่ม ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร การตายด้วยมือของพวกเราสามปรมาจารย์เธอควรภูมิใจแล้วไม่เสียทีที่เกิดมาบนโลกนี้เพียงแต่ชาติหน้าจงจำไว้ว่าให้มองให้ชัดบนใบหน้าเธอไม่มีร่องรอยของความตื่นตระหนกหลังจากนั้นเธอก็พูดออกมาอย่างสงบฉันไม่สนใจที่จะต่อสู้กับแมลงตัวเล็กๆฉันมีเพียงสองข้อเรียกร้องที่อูเหมินไม่มีสิทธิ์ให้คุณเรียกร้องอะไรคนบ้าตายซะห้าผู้อาวุโสเย็นชาไม่พูดอะไรและโจมตีด้วยลมพายุคุณเพียงแค่หลบไปด้านข้างก็หลบได้อย่างง่ายดายห้าผู้อาวุโสตกใจนี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือเพื่อให้จบเร็วๆเขาต้องใช้พลังทั้งหมดในการชกครั้งนี้แม้แต่มืออาชีพก็ต้องใช้พลังทั้งหมดในการรับหรือว่าในชั่วพริบตานี้คู่ต่อสู้สามารถมองเห็นท่าพิฆาตของเขาได้ฉันจะจัดการเองเฒ่าชรารุ่นสองขมวดคิ้วก้าวไปข้างหน้าและชกหนึ่งครั้งเฒ่าชรารุ่นใหญ่ตบออกไปทันใดนั้นก็มีลมหนาวพัดผ่านมาแต่คุณเพียงแค่โบกมือเบาๆลมหนาวนั้นก็หายไปในทันทีต่อจากนั้นคุณก็ตบมือไปทางผู้เฒ่าองค์ที่สองพลังที่มองไม่เห็นตกลงบนตัวเขาผู้เฒ่าองค์ที่สองถูกผลักถอยหลังทันทีและอาเจียนเลือดออกมาหน้าซีดเผือดผู้เฒ่าผู้แก่เบิกตากว้างร่างกายสูงใหญ่สั่นสะท้านเขารีบตวาดให้หยุดตั้งแต่ต้นจนจบเยาวชนคนนี้แค่ลงมือครั้งเดียวก็ทำให้ผู้เฒ่าผู้แก่รู้ว่าคนนี้ต่อกรไม่ได้เว้นแต่ผู้บัญชาการจะปรากฏตัวแต่ผู้บัญชาการกำลังปิดบัญชาการอยู่เตรียมตัวสำหรับการฝึกฝนคืนนี้ไม่มีทางที่จะปรากฏตัวแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ออกมาหลายปีแล้วแต่ก็ยังติดตามข่าวสารของห้าจักรวาลห้าจักรวาลมีปีศาจเช่นนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ถามด้วยความหวาดกลัวท่านคือใครกันแน่มาจากที่ไหนและมาที่นี่เพื่อทำอะไรหากท่านมีข้อเรียกร้องทางเรายินดีที่จะให้ความร่วมมือเมื่อได้ยินเช่นนั้นท่านก็ยิ้มเล็กน้อยในที่สุดพวกคุณก็เข้าใจภาษาคนแล้วสินะฉันมีสองข้อเรียกร้องอย่างแรกได้ยินมาว่าทางคุณมีสมุนไพรชื่อว่ากระดูกซุปจงมอบมันให้ฉันและฉันจะไม่ถือโทษโกรธในความผิดที่พวกคุณได้กระทำไว้ประการที่สองพวกคุณจับเด็กหญิงชื่อลัวลัวที่เมืองหลอซานปล่อยเธอไปฉันจะถอนตัวหากไม่ทำตามอูเหมินจะถูกกำจัดออกไปเมื่อได้ยินคำพูดของคุณผู้อาวุโสคิดในใจว่าคำพูดใหญ่โตจริงๆแต่ไม่กล้าพูดออกมาเพราะตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ไม่ปกติกูเทงเขารู้ดีเป็นยาวิเศษที่หมอผีได้มาอย่างบังเอิญคนที่รู้เรื่องนี้ในหมู่บ้านอูเหมินไม่น้อยแต่ตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าหมอผีอยู่ที่ไหนส่วนเด็กหญิงที่ชื่อลัวลัวเป็นแค่เด็กธรรมดาจากครอบครัวทั่วไปฝ่ายตรงข้ามจึงบุกเข้ามาที่หมู่บ้านอูเหมินเกรงว่าจุดประสงค์ของเขาจะไม่ต่างจากท่านชายเด็กผู้หญิงคนนี้มีร่างที่เต็มไปด้วยพลังหยินคืนนี้เวลาเที่ยงคืนเป็นช่วงเวลาที่มีพลังหยินสูงสุดซึ่งเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในทุกสิบปีมีความเป็นไปได้สูงที่พลังของท่านชายจะก้าวขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้นไปอีกเขาจะยอมให้อีกฝ่ายพาเด็กผู้หญิงคนนี้ไปได้อย่างไรง่ายๆให้เขาพาเด็กผู้หญิงคนนี้ไปหลังจากครุ่นคิดสักพักท่านผู้อาวุโสเฉินเซิงเต่าท่านอาจจะตั้งใจยั่วยุเด็กหญิงที่ท่านพูดถึงพวกเราไม่เคยเห็นเลยเป็นไปได้อย่างไรที่จะอยู่ที่ประตูบ้านของฉันดังนั้นขอให้ท่านเปลี่ยนเงื่อนไขท่านพูดอย่างเยือกเย็นฉันพูดแล้วฉันมีเพียงสองเงื่อนไขนี้เท่านั้น ที่นี่ยังมีคนที่แข็งแกร่งกว่าพวกเธออีกน่าจะเป็นคนที่นี่ให้เขาออกมาพูดกับฉันเมื่อได้ยินเช่นนั้นหัวหน้าเฒ่าถึงกับเปลี่ยนสีหน้าเขารู้ว่าทั้งสองฝ่ายไม่มีทางเจรจากันได้อีกแล้วจึงตัดสินใจทำลายความสัมพันธ์ท่านเราให้เกียรติท่านมากพอแล้วอย่าได้ใจเกินไปถึงแม้ว่าคุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับปรมาจารย์ที่นี่ก็ไม่ใช่ที่ที่คุณจะมาสร้างความเดือดร้อนได้พูดจบเขาก็ค่อยๆหยิบกล่องเล็กๆออกมาจากตัวผู้อาวุโสคนที่สามและผู้อาวุโสคนที่ห้ามองหน้ากันตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความอิจฉาผู้อาวุโสใหญ่เปิดกล่องเห็นแมลงตัวเล็กสีทองบินออกมาบินตรงไปยังปลายจมูกของผู้อาวุโสในชั่วพริบตาพลังของเขาพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนี่คือวานตัวสุดท้ายที่เหลืออยู่ของอูเหมินคุณจึงเหลือบมองอีกครั้งรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยร่างกายของมันแผ่คลื่นพลังอ่อนๆผลของมันนั้นไกลเกินคาดดีกว่ายาบางชนิดบนโลกนี้คุณตั้งใจจะจับมันมาศึกษาแต่เห็นเส้นเอ็นเล็ดลอดเข้าจมูกของผู้อาวุโสแห่งอูเหมินก็รู้สึกขยะแขยงจึงล้มเลิกความคิดนั้นและในขณะนี้พลังของผู้อาวุโสแห่งอูเหมินยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดูเหมือนจะทะลุขีดจำกัดของระดับปรมาจารย์เข้าสู่ระดับอาจารย์ใหญ่แต่คุณกลับไม่สนใจเพียงแค่มองดูอย่างสงบภายในไม่กี่นาทีพลังอันแข็งแกร่งก็พุ่งออกมาจากร่างของอาจารย์ใหญ่ฮ่าฮ่าฉันกลายเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วร่างที่โค้งของเขาดูตัวตรงรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าที่ดูแก่กำลังกลับมาเป็นหนุ่มอย่างรวดเร็วผิวที่ตายแล้วหลุดออกจากใบหน้าเห็นว่าตัวเองมีความสามารถที่มั่นคงในระดับปรมาจารย์เขารู้สึกฮึกเหิมโบกมือเรียกพี่สี่และพี่ห้าให้ร่วมมือกันร่วมกันกำจัดผู้บุกรุกทุกคนในหมู่บ้านอูเหมินต่างก็ตื่นเต้นผู้อาวุโสก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วที่สุดในพริบตาก็มาถึงหน้าคุณมือของเขากำลังฉีกไปทางลำคอของคุณแต่ความเป็นจริงไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคิดมือของเขาถูกจับไว้โดยมือที่แข็งแรงทำให้หน้าของผู้อาวุโสเปลี่ยนไปทันทีอุทานออกมาเป็นไปได้ยังไงคุณส่ายหัวสีหน้าทรุดโทรมอย่างเห็นได้ชัดอ่อนแอเกินไปที่เรียกว่ามหาอาจารย์แค่ฝืนทำถึงระดับครึ่งก้าวของขอบเขตการฝึกฝนเท่านั้นหลังจากที่คุณปล่อยมือแรงกระแทกทำให้ร่างของผู้อาวุโสถูกเหวี่ยงออกไปชนเข้ากับประตูใหญ่ของหอประชุมส่งเสียงทึบการประสานงานเช่นนี้ทำให้ผู้อาวุโสที่สี่และผู้อาวุโสที่ห้าที่เริ่มโจมตีตาค้างหยุดการเคลื่อนไหวทันทีจากนั้นคุณยกนิ้วชี้ไปที่ผู้อาวุโสอีกฝ่ายรู้สึกเหมือนถูกความตายโอบล้อมทันทีเขาพ่นเลือดออกมาปากแล้วรีบบอกว่าขอชีวิตฉันไว้เถอะคำพูดยังไม่ทันจบที่หน้าผากของผู้อาวุโสแห่งอูเหมินก็ปรากฏรูเลือดขึ้นมาม่านตาค่อยๆกระจายและสูญเสียชีวิตชีวาผู้อาวุโสตายแล้วคนนี้เราไม่สามารถสู้ได้รองผู้อาวุโสคุกเข่าลงกับพื้นศีรษะของเขากระแทกกับแผ่นหินอย่างแรงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากเจ้านายภายในร้านประตูหลังของวัดอูเหมินเปิดออกด้วยเสียงดังร่างหนึ่งโผล่พ้นออกมาในอากาศเมื่อลงมาถึงพื้นก็เห็นรูปร่างชัดเจนนี่คือชายที่มีรูปลักษณ์สวยงามอย่างน่าทึ่งอายุประมาณ ยี่สิบแปดถึงเก้า ปีหน้าตาที่ทำให้ผู้คนที่เห็นต้องรู้สึกอับอายคนนี้คือลูกชายของตระกูลอู เขามองไปที่ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ที่สิ้นชีวิตแล้วคิ้วขมวดแน่นขยะก่อนที่จะปิดบำเพ็ญเขาได้ฝากกล้ามเนื้อและกระดูกไว้เพราะกังวลว่าอาจจะถูกรบกวนโดยคนอื่นในระหว่างที่ปิดบำเพ็ญไม่คิดว่าผู้เฒ่าผู้ใหญ่จะอ่อนแอขนาดนี้มองไปรอบๆสุดท้ายสายตาของเขาก็มาตกที่คุณคิดว่าเป็นปีศาจร้ายจากสำนักใหญ่แต่กลับเห็นใบหน้าที่อ่อนเยาว์ในดวงตาของเขานี่ทำให้ดวงตาของราชบุตรแห่งอูเหมินหดตัวลงอย่างรุนแรงเขาถามด้วยเสียงต่ำว่าคุณคือใครมาตั้งนานแล้วที่อูเหมินนี่เป็นครั้งแรกที่มีคนถามชื่อคุณคุณพูดเบาๆว่าเย่ฟานราชบุตรแห่งอูเหมินยังคงขมวดคิ้วอยู่เย่ฟานสามารถสังหารอาจารย์ใหญ่ที่รวมกระดูกและเอ็นได้อย่างง่ายดายความสามารถของเขาอาจไม่ต่างจากฉันมากนักการต่อสู้ระหว่างเสือสองตัวไม่มีประโยชน์มากนักยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าเขาจะสามารถขับไล่หรือสังหารเย่ฟานได้เขาก็อาจจะได้รับบาดเจ็บเองหากพลาดช่วงเวลาค่ำคืนวันนี้เขาจะต้องรออีกสิบปีเมื่อคิดถึงเรื่องนี้หัวหน้านายอูก็ยิ้มเยาะและพูดว่าพี่เย่หรือว่ามีลูกศิษย์ของอูเหมินที่ไม่รู้จักกาลเทศะทำให้คุณไม่พอใจถ้าเป็นเช่นนั้นผมขออภัยแทนลูกศิษย์ของผมที่นี่และจะเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่เพื่อแสดงความเสียใจถ้าพี่เย่ยอมถอนตัวไปผมจะมอบกระดูกวิเศษหนึ่งชิ้นให้พี่เย่กระดูกนี้มีประโยชน์มากมายในอนาคตเมื่อพี่เย่ต้องการที่จะทะลุผ่านด่านสามารถเป็นกำลังสำคัญได้เมื่อได้ยินคำพูดนี้เหล่าผู้อาวุโสที่เหลืออยู่ของบ้านเราหันมาดูแต่คุณไม่สะทกสถานเพียงส่ายหัวเบาๆทายาทของตระกูลอูไม่ย่อท้อพี่เย่ยังมีข้อเรียกร้องอะไรอีกก็บอกมาได้เลยถ้าสามารถตอบสนองได้ผมจะไม่ตระหนี่แน่นอนนอกจากนี้นอกเหนือจากสิ่งที่สัญญาไว้กับพี่เย่แล้วข้ายังได้เพาะพันธุ์ดอกน้ำแข็งหิมะขึ้นมาด้วยและจะมอบให้พี่เย่เป็นของขวัญเธอพูดออกมาโดยไม่สนใจและดอกน้ำแข็งหิมะที่เจ้าพูดถึงนั้นน่าจะถูกข้าเก็บไปแล้วเมื่อได้ยินเช่นนั้นเจ้าชายอูเหม็นก็งงว่าหมายความว่าอะไรดอกน้ำแข็งหิมะน่าจะได้รับการคุ้มครองจากอูเหม็นไม่ใช่หรือบ่อน้ำเย็นนั้นสามารถแช่แข็งผู้บุกรุกได้ในทันทีผู้ที่เข้าใกล้มีเพียงจุดจบเดียวคือการตายในท้องของงูพ่อเมื่อคิดถึงเรื่องนี้เจ้าชายแห่งอูเหมินรีบถามว่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างไรเมื่อได้ยินคำถามนี้คุณอดหัวเราะไม่ได้กับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์พวกคุณเรียกหนอนตัวเล็กๆว่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไรมันน่าขันจริงๆเมื่อฉันเก็บดอกไม้หิมะหนอนตัวนั้นแมลงตัวเล็กแอบโจมตีฉันฉันก็แค่ฆ่ามันทิ้งไปเจ้าชายอูเหมินไม่สามารถรักษาความสงบได้อีกต่อไปถ้าเป็นเวลาปกติเขาคงไม่กลัวคงต้องต่อสู้กับเย่ฟานเพื่อหาผู้ชนะแต่ตอนนี้สถานการณ์ต่างออกไปเขาจึงต้องเก็บความโกรธไว้ในใจแล้วเขาก็พูดด้วยเสียงแหลมคมแม้ว่ามันจะเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของอูเหมินแต่ก็เป็นสัตว์ที่ไม่เชื่อฟังฆ่ามันไปก็ไม่เป็นไรพี่เย่ไม่ต้องกังวลใจกลุ่มคนจากอูเหมินต่างตกตะลึงนี่หรือคือหัวหน้าน้อยของอูเหมินที่พวกเขารู้จักหัวหน้าน้อยที่โหดร้ายไร้ความปราณีเมื่อไหร่เขาถึงได้ใจดีขนาดนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ถูกฆ่าตายไม่เป็นไรสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แห่งอูเหมินก็ถูกฆ่าตายแล้วยังบอกว่าไม่เป็นไรอีกเธอไม่สามารถช่วยชมได้เธอยังถือว่าสูญเสียไปบ้างความต้องการของฉันนั้นง่ายมากลั่วลั่วเป็นคนของฉันปล่อยเขาไปและชดเชยด้วยเท้ากระดูกหนึ่งต้นฉันจะไม่ถือสาอะไร เจ้าชายแห่งอูเหมินหน้าตาเปลี่ยนไปทันทีไม่ต้องพูดถึงเถาโบราณเงื่อนไขแรกเขาก็ไม่สามารถตอบรับได้น้ำเสียงของเขาไม่สุภาพอีกต่อไปคุณค่าผู้อาวุโสในสังกัดของฉันฆ่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของอูเหมินฉันก็ยังสามารถให้อภัยได้ฉันให้เกียรติคุณอย่างเต็มที่แล้วฉันสุภาพกับคุณคุณคิดว่าฉันอูเหมินเป็นคนที่อ่อนแอหรือไงเฉินหยินสองวินาทีพูดด้วยความอึดอัดหน้าของคุณไม่มีความหมายสำหรับฉันเลยได้ยินเช่นนี้อูเหมินน้อยเจ้ายิ่งโกรธหนักพูดมาถึงจุดนี้เขาก็รู้ว่าทั้งสองฝ่ายไม่มีทางกลับตัวแล้วการต่อสู้ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ขณะที่เขากำลังจะออกมือเขามองไปอีกด้านหนึ่งด้วยความรู้สึกแปลกใจเห็นชายชราที่มีท่าทางเหมือนเซียนกำลังเดินมาอย่างช้าๆแม้ฝีเท้าของชายชราจะช้าแต่เพียงสองสามก้าวก็มาถึงหน้าหัวหน้าน้องชายของตระกูลอูนี่คือเวอร์ชั่นย่อของการย่อระยะทางในโลกของการฝึกฝนอมตะผู้ที่มีพื้นฐานครึ่งหนึ่งก็สามารถใช้ได้แต่บนโลกนี้ผู้มาเยือนนี้เป็นผู้ที่มีพลังระดับราชาแห่งสงครามทายาทแห่งอูเหมินรู้สึกตื่นเต้นและหัวเราะขอแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์ที่ก้าวเข้าสู่ระดับราชาแห่งสงครามชายชราส่ายหัวอย่างต่อเนื่องไม่กล้าทำตัวใหญ่การที่ข้าสามารถก้าวข้ามได้นั้นต้องขอบคุณทายาทแห่งอูเหมินไม่อย่างนั้นอาจจะไม่มีโอกาสได้ก้าวเข้าสู่ระดับนี้เลยผมแค่เพิ่มความสวยงามให้กับสิ่งที่มีอยู่แล้วเท่านั้นด้วยความสามารถของท่านเก๋าเพียงใช้เวลาอีกไม่นานก็สามารถก้าวข้ามสู่ระดับอูหวางได้ในขณะนั้นท่านเก๋ามองไปที่ผู้อาวุโสของตระกูลอูที่สูญเสียชีวิตไปแล้วแล้วถามด้วยรอยยิ้มว่าดูเหมือนว่าท่านจะเจอปัญหานิดหน่อยต้องการให้ผมช่วยไหมเจ้าชายแห่งอูเหมินยิ้มเยาะแล้วพูดว่าขอบคุณท่านเก๋าวันนี้ข้าพเจ้าไม่สะดวกที่จะลงมือเองหากท่านเก๋าสามารถกำจัดคนนี้ให้อูเหมินได้อูเหมินจะตอบแทนท่านอย่างมากเมื่อได้ยินเช่นนั้นท่านเก๋าหันมามองคุณยิ้มแล้วถามว่าท่านใหญ่แห่งอูเหมินถูกท่านสังหารใช่ไหมคุณรู้สึกว่ามันตลกทำไมคนเหล่านี้ชอบถามคำถามที่ไร้สาระเช่นนี้ดังนั้นคุณจึงชี้ไปที่หัวหน้านักรบแห่งอูเหมินว่าเขาฆ่าคนด้วยดาบเลือดเก๋เหล่ามีสีหน้าถามไถ่แล้วก็หัวเราะเยาะฮ่าฮ่าปากคมเหมือนมีดดูเหมือนว่ากำลังกายก็ไม่เลวแต่อูเหมินไม่ใช่ที่ที่คุณจะมาสร้างความเดือดร้อนได้ให้เก๋อู่หวังของข้าลองฝีมือคุณดูมาลองดูทักษะอันสูงส่งของคุณกันเถอะคุณคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วถามว่าคุณคือหมอผู้วิเศษใช่ไหมเกาเหล่าดูประหลาดใจคุณรู้จักฉันเหรอไม่รู้จักเพียงแต่ตอนอยู่ที่ลอสแองเจลิสได้ยินคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งเตือนให้รักษาโรคร้ายของลัวลัวพวกเขาพูดถึงคุณด้วยความกตัญญูไม่คิดว่าคุณจะมองลัวลัวเป็นเพียงสิ่งหนึ่งเครื่องมือเพื่อความสำเร็จของตัวเองท่านเก๋าไม่สนใจเลยคนธรรมดาธรรมดาเท่านั้นที่สามารถแสดงคุณค่าของตัวเองให้พวกเราเห็นนับเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วนอกจากนี้หากไม่มีข้าออกมือลัวลัวคงตายจากความเย็นจัดไปแล้วเมื่อสองปีก่อนเขามีชีวิตต่อไปอีกสองปีตอนนี้ช่วยเหลือข้าให้มีคุณค่าเล็กน้อยก็ไม่เสียหายได้ยินคำพูดนี้สายตาของเจ้าดูมีความตั้งใจที่จะฆ่ามากขึ้นยกนิ้วชี้ไปที่ท่านเก่าเจ้าควรตายอย่างไม่น่าเสียดาย